เป็นไงบ้าง
ฮะ
เป็นไงบ้าง
เหมือนเดิม
เป็นไงบ้าง
อย่าดู
ฮะ
เสียวบอกไปเลยว่าข้างบนเสียวมากเอาหัวเสียวมาก
รีวิวหน่อยดิ
น่ากลัวมากเลย
เหรอ
ใช่
พออุตส่าห์ทำวิดีโอทำภาพยนตร์นะหน่อย ไม่ลองหน่อยเหรอ
เราต้องลองสนุก แต่จะเป็น
รู้สึก
ว่าง
ไปลองอันของเด็กปะ
ไม่เอาเลย น่ากลัว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวยังมีอีกหลายวันที่เราจะไปลองกัน ไว้กลับจากนครสวรรค์นะ
ฮะ
ไว้กลับจากนครสวรรค์นะ
อะไร
กลับจากนครสวรรค์นะแล้วเราเดี๋ยวเรามาลองโอเคปะ
หนูไม่ไปหนูไม่ไป
ไม่ได้ต้องไปต้องไปเยี่ยมปู่กับย่าด้วย
เออ
เดี๋ยวเราจะมาเจอกัน โอเคนะ
ไม่โอเค
โอเคไหม
โอเค ก็ได้
บ๊ายบาย
บูบู
โบกมือกัน
บูบูบู บู
ที่อ่ะ